กล่าวสวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่เกม World of Warships นะซึ่งก็ ตอนนี้เราก็อยู่กับเรือ tier ห้านะเป็นเรือประจันบานญี่ปุ่นชื่อว่าเรือ Kongo นั่นเองนะฮะอ่าไม่พุ่มพร่ำทำเพลงขอไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าขอไม่เล่นโหมดแดงนะเพราะว่าผมคิดว่าผมกากเกินกว่าที่จะไปนั่นแหละไปถ่วงทีมนะฮะ กากเกินไปเดี๋ยวผมเล่นโหมดแดงเดี๋ยวไปถ่วงทีมอ่ะโอ้โหไม่ดีฮะอ่าวันนี้ก็มาเล่นแบบคลายเครียดสักหน่อยนะคือดีว่าทำโปรเจกต์ด้วยไงมันเลยเยอะ งานเลยเยอะอ่าเร่งความเร็ว full speed ไปก่อนเป็นเรือประจันบานที่เล่นเถื่อนมากเลยผมอะเล่นอะไรก็ไม่รู้ แต่มันเป็นจุดประสงค์หลักของเรือ Kongo แล้วนะที่เราจะบุกไปเป็นแนวหน้าเนี่ย แต่ประเด็นก็คือผมไม่ค่อยจะเล่นแนวหน้าแล้วผมก็ไปเล่นแนวหลังด้วยซึ่งกูไม่รู้ว่ากูเล่นเชี่ยอะไรของกูนะฮะผมชอบเรือญี่ปุ่นอย่างหนึ่งคือมันยิงระยะใกล้ค่อนข้างจะแรงมากๆนะฮะแล้วก็ปืนรองปืนรองมันยิงมันเดียปืนรองมันแบบเก่งอ่ะผมว่ามันเก่งกว่าเรืออเมริกานะปืนรองอ่ะ แล้วก็เกาะเกาะหน้าหนาแต่ถึงเวลาแม่งโดนเจาะข้างเดียวบางทีไม่ระเบิดเลย ก็อาจจะโดน magazine ครับมันเลยระเบิดในลูกเดียว ก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป ถ้าเราไม่หลบเราก็ไม่ชนเกาะนะแต่ประเด็นคือจะมีศัตรูมาตรงหน้าเรานะผมขอพุ่งเข้าไปเลยแล้วกันเพราะว่า ถ้าเราเล่นเรือ Kongo เนี่ยเราพุ่งเข้าไปเราเอาข้างเข้าเนี่ยเราโดนเจาะง่ายมากนะแต่ถ้าเราเอาหัวเข้าเนี่ยซึ่งบนหัวเรามีปืนสองกระบอกเนี่ย มันแทบเจาะไม่เข้าเลยเรือ Kongo มันถึกมากถ้าเกิดว่าโดนยิงจากหัว คือแบบโอ้มันดีมากแถมเรือแม่งเร็วชิบหายเรือประจันบานเชี่ยอะไรสามสิบสามสิบเอ็ดนอตอะ เรือประจันบานที่เร็วมากนะผมว่าเทียบกับเรือของอเมริกานี่ผมขับไปเหอะยี่สิบเอ็ดเนาะกว่าจะถึงอะขอยังไม่เปิดเลยทั้งนั้นนะฮะ อ่าเราเจอแล้วฮะอุ้ยฟูโซ่เขาเป็นเรือ tier หกฮะ ไม่เลี้ยวฮะยิงดักเลย อุ้ยชิบเลยเพื่อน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  เพื่อนอย่าวิ่งตัดหน้าอย่างนี้สิเรามาดูกระสุนก็ยิงไปสักหน่อยน่ายิงไม่โดนนะเพราะผมยิงดักแค่นิดเดียวเองเฮ้ยหรือว่าโดนวะ โอ้ดวงไม่เข้าข้างเลยฮะก็ต้องเข้าใจเรามันยิงยาก คือตอนเนี้ยด้านหน้าเรามี ผมคิดว่าเท่าเท่าเรานะกูไม่เท่าหรอกกูจะหลบอยู่ไหมเนี่ย คือมีเรือ นั่นอะเรือพิฆาตอยู่ข้างหน้า ผมว่าผมพุ่งเข้าหาเรือฟูโซ่เลยดีไหมเนี่ย เล็งไปอืมยิงไปก่อน โอ้ยเพื่อนจะตัดหน้าเรา โอ้ no shit ดูสุดหน่อยโอ้ยเฮียไม่โดนเลยอ๋อ fuck เพื่อนมันเข้าไปสู้กับเรือพิฆาตให้กูน้อยกูจะตายห่าเนี่ยเฮีย ไม่ใช่อะไรหรอกครับคืออ่าเรียบร้อยขอบคุณเพื่อนที่อุตส่าห์ ไประเบิดเรือพิฆาตให้เรานะ ผมไม่อยากจะหันข้างให้เรือฟูโซ่เท่าไหร่นะไม่งั้นได้เกาะแตกแน่ๆ โอ้ยนี่ไง อุ้ย โอ้ไอห่าไม่มีคนมาเสือกชิบหายแล้วไงแล้วไฟไหม้ด้วย ไม่เป็นไรฮะแค่ไฟไหม้ไม่กลัวหรอกป้าบไอ้เหี้ยโดนหัวเรือตายห่าแล้วไงแล้วกูจะ แล้วกูจะหาอะไรกินวะเนี่ยไม่เป็นไรเรารู้พิกัดมันปืนลองยิงมัน ตอร์ปิโดชนมันไม่โดนเลยไอ้ซ่าส ยิงมันอือ ไม่แตกด้วยโอ้โหชิบหายแล้วฮะ ตอร์ปิโดชนมันเออสวย ตอนนี้ด้านหน้าเรามีเรือฟูโซ่นะฮะแต่ว่าไม่มีเรือมาเสือกอยู่ด้านข้างกูเดี๋ยวกูกูหลบก่อนดีกว่า เราหลบแล้วเอาหันกลับเรือไปยิงฟูโซ่ก่อนก็ได้นะถ้าฟูโซ่ไม่ไม่ระเบิดเรือเราก่อนนะนะ ซึ่งกูว่ามันกำลังจะระเบิดเรือเราไง โดนเฮาน่าจะ ricochet ปะเอ้าจอดได้อยู่ มันยิงดักเรา ขอเล็งปืนมันนะ ไม่จ่อวะ โถ ยิงไม่เข้าฮะเรือฟูโซ่เป็นเรือ tier หกนะมันเลยเกาะหนามาก โอ้ fuck ไฟไหม้อีกแล้วเหรอไอสัตว์กูเพิ่งหายไหม้ไอ้เหี้ย เราอยู่เนี่ยโอ้ยปืนแตกชิบหาย โอ้ตายแน่ซ่อมก่อน ผมว่าเรือผมแตกว่ะดูทรงละ เรือฟูโซ่หันท้ายให้เราอะ ยิงก่อนเออปืนแตกเหมือนกันมึงอะ ผมหันหลังให้เลยนะเพราะว่ากูไม่ไหวแล้วกูจะตายเอาเชี่ยกูหันผิดทางอ๋อ fuck เชี่ยอะไรวะเนี่ย มีเรือนั้นวีว่ายูติสเรือเชี่ยไม่รู้ชื่อยากชิบหาย ยิงไปก่อน โดนไหมโดนปืนใหญ่ โดนยิงนัดตอร์ปิโดชนสวยอื้อโดนไปอีก อ่าเจาะกรอบไปสองนัดฮะจังหวะนี้โอ้เรือกูเล่นกากมากเลยกูวิ่งกูวิ่งเข้ามาห้าวเรือ tier หกไหนบ้าเอ้ย ก็เข้าใจนะผมเล่นกากครับ <laughs> เนี่ยแหละผมถึงไม่กล้าเล่นหมวดแดงผมเล่นกากมากเลยนะ เฮ้ยรู้ไอ้เชี่ยเรือเพื่อนกูแตกมึงตายฟูโซ่พ่อมึงเออไฟไหม้สวย เฮ้ยตอนนั้นมีเรืออะไรวะน่ะวิลิบัสยูนิติสเรือเฮียอะไรวะ ผมไม่รู้จักเนี่ยมันเป็นเรือ tier อะไรวะเอากูกูเปิดเอากูเหล่งเฮียอะไรของกูเนี่ย กูกดแท็บไปได้ fuck ไม่โดนเลยไอ้เฮีย มันคงไม่คิดจะยิงเราใช่ไหม ยิงโดนอยู่ โดนก็เฮียแล้วสัตว์ตัวติดภูเขาอะน่ะ โดนก็เฮีย เฮ้ยโดนไหมโดนไหมต้องโดนแล้วจังหวะเนี้ยอือเจาะไปสองดอก แต่แต่แต่เจาะในส่วนที่ไม่ควรจะเจาะเนี่ยเวน เจาะไป เฮ้ยตรงนั้นเพื่อนเรากำลังมีศึก กูจะชักศึกเข้าบ้านในการยิงแม่งเลย เรือรบลำเราเป็นแสนโกมายิงไอ้เชี่ยโดนเพื่อนไหมน่ะ ถ้าโดนเพื่อนผมจะเชี่ยมากเลยโอ้โห ricochet หนึ่งดอกตายห่าแล้ว <laughs> แม่ง ricochet แม่งก็ถือว่ายิงไม่เข้าอะสิโอ้เอ้ย ไม่เป็นไรเราขอไปไล่ตามเรือประจันบานลำนั้นก่อนที่ก็เพราะเราไปห้ามเรือฟูโซนะต้องเข้าใจแม่งเรือทีหกไม่ยิงแรงชิบหายเลยฮะ <laughs> แต่ผมว่าเรือทีห้าก็ยิงแรงพอกันเลยนะแต่แค่มันเหมือนบางกว่ายังไงก็ไม่รู้ว่ะผมเปิด spotter แล้วกันนะ จะได้ดูมุมมองสูงหน่อย เพราะว่า spotter ไม่ได้ใช้เลยเอามาไม่เคยใช้อะ <laughs> อ่าหกวินาทีฮะสามสิบน็อตสวยยิงไปก่อน มาดูผลงานฮะอือโดนไหมโดนไหมโอ้โหสัตว์โดนน้ำเต็มมาที่โอ้โหสัตว์กูนี่ใช้คำหยาบเต็มที่ไอสัตว์แต่กูพูดเป็นประจำ เป็นไงล่ะกูยึดไปแล้วนะสามจุดเดี๋ยวมึงมีแค่จุดเดียวมันจะเอายังไงเนี่ย เกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะมากนะคือทำ damage น้อยมากเลยแล้วกูกด tab ดูไม่ได้นะว่าไอเรือวิไอเรือวิริวัฒน์ยูนิติสมันเป็นเรือคลาสอะไร เรือแม่งก็ชื่อยากชิบหาย ยิงก็ไม่ได้โอ้โหมึงอยู่ระดับนั้นแม่งเลยเถื่อนพอ ถ้าโดนคือเชี่ย โอ้มันไม่โดนอยู่แล้วล่ะมันยิงลอดช่องเขา ผมยิงกลางไงถ้าเกิดเป็นคนยิงแม่นน่าจะยิงโดนอยู่ ผมหันกลับเรือรอแล้วกันผมว่ามันยังไม่เห็นผม อืมก็ก็ไม่ขึ้น spot ก็น่าจะไม่โดนอยู่แล้วล่ะโอ้เรือพิฆาตเจ็บนะน่ะ โอ้ยเรือพิฆาตขนาบข้างแล้วโอ้ยมันจะชนเลยเหรอเฮ้ย โอ้ fuck โดนครับสวย เรือพิฆาตเก็บเรียบร้อย ตานี้ไม่ได้อะไรมากตานี้คือ support อย่างเดียว เล่นกากมากเลยผมอะผมถึงไม่กล้าลงโหมดแดงไงอ่ะอีกสักตานึงกันนะก็โทษทีนะทุกคนพอดีว่า แมตช์เมื่อกี้มีปัญหาหน่อยพอดีว่าคือแบบ มันมันก็เล่นได้นะแมตช์เมื่อกี้แต่ว่า พอดีไฟล์มันตัดนะก็เลยเออมาอัดมาอีกแมตช์นึงนะฮะก็โทษทีนะ ก็ก็จะได้รู้ไว้ก่อนนะแมตช์นี้ไม่ได้ต่อกับแมตช์เมื่อกี้นะ โอเคแมตช์จุดๆด้วยตายให้ตายสิแล้วกูจะไปจุดไหนดีวะเนี่ย ผมเป็นเรือจันบานนะมันอยู่ฝั่งซ้ายผมก็คงต้องไปซ้ายแหละนะ ถ้าเกิดว่าดูจาก map เนี่ยแสดงว่าเราจะมีเรือประจันบานเข้าทางขวาแล้วก็จะมีเรือธรรมดาเข้าทางซ้ายงั้นผมเล็งเอาเรือประจันบานทางขวาดีกว่า เพราะว่าผมน่าจะสู้เรือธรรมดาไม่ได้งั้นผมขอเข้าจุด บี นะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเรือลาดตระเวนโผล่เข้ามาเงี้ยก็อาจจะดีมั้ง แต่ประเด็นคือมันจะไม่มีเรือ support แล้วนะประเด็นไม่เป็นไรเราเอาหัวเรือเข้าถึกพอสมควรเลยนะ แต่ประเด็นคือดูทิศทางการเดินเรือกูนี่ไม่ใช่การเอาหัวเรือเข้าเลยแม้แต่นิดเดียวพุ่งมาด้วยความเร็วยี่สิบแปดนอตสำหรับเรือประจันบานมันเร็วมากนะ นี่มันเร็วมากๆเลยนะทุกคน เราจะทำการพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วรวดเร็วก็เชี่ยอะไรสัตว์เอาเมื่อกี้ยังบอกเร็วอยู่เลย ยังไม่เจอศัตรูในน่านน้ำแห่งนี้ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนกัน น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เตรียมตัวเลี้ยวเข้าไป ผมหันปืนไปทาง อ้าว โดนตัวจับฮะ แสดงว่าแถวนี้อาจจะมีเรือพิฆาตนะ ไหนในโซนรัศมี หกจุดสอง เนี่ย เพราะว่าเรือนี้มัน มันโดนตัวจับง่ายมากนะ ถ้าเกิดเทียบกับเรือลำอื่นนะ โอ้ยเขายิงดัก ขอหลบก่อนนะ เขาเห็นแล้วเขายิงเลยอะ เล่น เล่น เล่นแบบ โอ้ ผมบอกแล้วเนี่ย ตรงกลางไม่มีใครเข้าหรอก ไปทั้งข้างหมดเลย <laughs> แล้วเรือประจันบานต้องไปเชื่อข้างไม่ใช่เหรอวันตรงกลางทำไมวะเนี่ย fuck นั่นไงผมว่าแล้วมันก็มีเรือพิฆาต เขาสร้างหมอกควันแล้วฮะ ผมทำอะไรเขาไม่ได้อะ สี่วิเนี่ย ไม่น่าจะยิงทันวะ คือยิงโดนยากมากนะฮะ เรือพิฆาต บอกไว้ก่อน โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเรือประจันบานเนี่ย กระสุนมันไม่ได้ยิงรัวขนาดนั้นไง ผมต้องต้องวิ่งเข้าจุด บี แหละ เรือพิฆาตช่างมัน ขอหลบเรือพิฆาตก่อน มันเถื่อนมากเลยเนี่ย นี่น่าจะเป็นกระสุนเรือพิฆาตนะ ไม่แรงมากอะ แต่ประเด็นคือเราหันข้างให้เขาเนี่ย คือเราโดนเจาะรัวเลยอะ ไอ้ห่ามันมีสองฝั่งด้วย แล้ว แล้วฝั่งนั้นไม่ยิงพวกตัวเองปะ ยิงที่อยู่ฝั่งตัวเองนะ ยิงไปสิ มายิงเราทำไม เราเจอเรือ Kongo ฝั่งคู่แข่งนะ ไม่โดน โยนน้ำ โดนน้ำหน้าเรือหมดเลย คงต้องเข้าไปหนึ่งหนึ่งแล้วล่ะฮะ ทำไมเลือดเขาเยอะจัง อ๋อ เขาอาจจะอัพตัวนั้นก็ได้ Survivability Expert นะ มันเลยเลือดเยอะ เขาให้เราช่วยยิงอันนั้นเหรอ ช่วยไม่ได้ว่ะ คือนั่นแหละ ผมกำลังโดนตืบอยู่นะ คือกูไม่น่าเข้ามาจุด B เลย เพราะว่าเข้ามากูโดนตืบ แล้วกูจะเข้ามาทำไม โอ้ย โดนห้าพัน ตายละ แล้วกูเข้าแค่สามพันเนี่ยนะ ให้ตายเดี๋ยวแล้วกูไปสู้เขายังไงวะเนี่ย ช่างมันฮะ ถ้าเลือดเราเหลือน้อยจัดเราชนเขาเลยฮะ <laughs> เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะสำหรับการชน ต่ออ่ะ ไปยิงต่อดักเรา บังคับเราหันข้างอ่ะ ชิบหายแล้ว เอาจริงเราจะชะลอชะลอเรือก็ได้ เอาต่อต่อหมดระยะ โอ้ย ก็หลอกให้กูหันข้างได้ ทำได้ลงคอ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย รอให้กูหันข้างให้ลงคอแล้วกูยิงหัวเรือมาทำไมเนี่ย fuck หันข้างเรือให้แล้วนะ เพราะว่าเขาเพิ่งใส่ซันโวเมื่อกี้ ถ้าผมก็เหลือว่าผมไม่ได้กะผิดนะ จ่อไปก่อนมือนึง สวย ผมอาจจะโดน อาจจะโดนแมกกาซีนระเบิดนะ ก็ขอโทษด้วยเพราะว่าแมตช์นี้ผมห้าวเกินไปนะฮะ ยิงไปก่อน หกพัน ไฟไหม้ด้วย เราเสียเปรียบนะจริงๆอ่ะ เพราะว่าเลือดเขามาเขาเยอะกว่านะ แล้วก็ซาโวกำลังจะพร้อมแล้ว ผมขอหันหัวเรือให้ก่อน เอานี่ทำไมเราเป็นฝ่ายไล่เนี่ยอ๋อไฟดับโอเคสวย ประเด็นคือปืนรองยิงไม่โดนเลยอ่ะ ผมขอไล่เขาไปนะเพราะว่า เรือเรือ Kongo เขาเป็นเรือประจันบานฝั่งโน้นนะ ก็นั่นแหละผมก็เลยแบบ จะไล่เขาไปก่อนแล้วกูยิงเฮลิคอปเตอร์สองนัดทำไมวะเนี่ย fuck เราอาจจะเสียเปรียบนะสำหรับการไล่ตามเพราะว่าปืนหลังเหมือนเขาระยะห่างมากกว่าเขามีโอกาสยิงโดนมากกว่าอย่าลืมนะว่านี่เรือลำเดียวกันนะแล้วเราเหลือเลือดน้อยกว่าด้วยแล้วเราไปให้เขาคืออะไรวะเนี่ย ใครใครยิงโดนก่อนก็นั่นแหละฮะนั่นแหละมันยิงมันสาดสโวมาแล้ว สวยหลบได้แบบไม่ทริก อื้อเข้าปืนใหญ่ไป ปืนใหญ่หลังก็พังไปหนึ่งหนึ่งกระบอกแล้วฮะ แล้วนี่มันเป็นอะไรวะเนี่ยเขาให้เอาเรือรบไปสู้กันเขาไม่ได้เอาเรือรบวิ่งไล่จับกันนี่เฮียแล้วกูเล่นเฮียของกูเนี่ย ฟาก เออกูเล่นแรงกูเนี่ยอ้อมจำผิดฮะไอที่มันมีเรือประจันบานเดียวคือแมตช์เมื่อกี้โอ้ ไม่นะ โอ้ยเขาหันว่ะ เขาคงไม่คิดจะชนเราใช่ไหม หรือไม่ก็เราชนเขาอะ คือผมไม่อยากชนนะเพราะว่าชนแล้วมันจะตายคู่ไง เลือดตอนนี้เลือดเขาตามหลังแล้วนะเฮ้ยโดนหนึ่งนัดสวยปืนลองปืนลองยิงโดนไปสิบสี่นัดก็บอกยิงไม่โดนคือเชี่ยอะไรวะเชี่ยเขาหันอย่างนี้ว่ะ เขาหันข้างมายิงเราจะเสียเปรียบนะเขาอาจจะใช้ตัว repair party ก็ได้นี่ทำไมเขาไม่ยอมไม่ใช้ล่ะ เขาพยายามสลัดเหรอเนี่ย ผมขอยิงตรงนี้ก่อน คือเขาหันหลังให้เราไงมันเลยยิงไม่ค่อยได้นะ เฮ้ยเขาพยายามเขาพยายามเจาะข้างเราไม่ไม่ไม่เราไม่ให้ เปิด repair party ไปผมว่าผมพร้อมแล้ว ชิปหายแล้วเพื่อนเรายิงตอร์ปิโดมา fuck เฮียอะไรวะเนี่ยไม่โดนไม่โดนแต่มันจะโดนกูไอ้เฮียไอ้เฮียพ่อมึงโอ้ โอเคหมดระยะก่อนตกใจหมด อาอ่ายิงไปก่อน ricochet กูยิง ricochet ประจำไปเนี่ยแล้วกูไปยิงเกาะมันทำไม เฮ้ยผมเล็งเครื่องสิไอ้บ้า โอ้ยไฟสองจุดดับก่อน อะไรวะเนี่ย เร่งเครื่องเร็วสิเรือ Kongo จ๋าอือ จ่อมัน เออจ่อมันไปสองดอกสวยมันจ่อฮาวแต่ไปจ่อแค่ตัวเรือเองอะ จ่อมันไปอีกจ่อมันอีกสวยจ่อไปอีกสองพันโอ้ยเชี่ยโดนโดนจ่อเหมือนกัน โอ้โดนหนักว่ะมันยิง มันยิงแม่นจัดโอ้โห ตามมันหันหัวเรือเข้าหามันก็ยิงเราไม่เข้าแล้วนะฮะ เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ผมไปยิงท้ายเรือมันผมก็ยิงแทบไม่เข้าเลยนะ ส่วนข้อดีของเรือ Kongo นะคือหัวเรือท้ายเรือโคตรแข็งอะ ตุ้มสวย อีกลำหนึ่งอยู่ไหนวะ คือแล้วกูสู้กับมึงมาตั้งนานเลือดกูเหลือแค่นี้ คือเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> แล้วอีกลำหนึ่งอยู่ไหน โอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น โอ้ยเชี่ยตอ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 ตกใจ นี่กูจะโดนตอเพื่อนตัวเองยิงไม่ได้นะอ๋อ รู้ละนี่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงพิกัด เขาเรียกว่าอะไรอะ อาร์ ซี สี่ อะตรงนั้นอะตรง ตรงดูพิกัด ซี สี่ มันจะมีแม mark ไว้อยู่ว่าเขาเคยอยู่ตรงนั้น เราก็จะพุ่งไปตรงนั้นนะฮะ <laughs> ถึงแม้ว่าเลือดกูจะเหลือนิดเดียวก็ตามเป็นเรือนิวยอร์กฮะนิวยอร์กไม่กลัวหรอกแค่เรืออเมริกา <laughs> โอ้กูกูไม่น่าท้าเลยมันโผล่มาเอ้าฟากกูกูลืมหันหันหางเรือไม่เปิด spotter ไป ต้นเกมไม่เปิดกูจะเปิดท้ายเกมเอาไงอะติดภูเขาเขาว่ากันว่าอย่างนั้น ไม่ติดแต่ติดเชียนี่ กูไม่น่าพูดเลยตอนนี้เราต้อง ระวังตัวไว้เพราะว่าผมคาดว่าเรือนิวยอร์กซาโวจะเราระเบิดเลย <laughs> ซาโวจะเรา เรืออเมริกาเหมือนยิงเรือญี่ปุ่นแรงเลยนะ เพราะว่ามุมยิงมันอะบางทีมันเจาะเกาะได้ไงเพราะว่าหัวเรือเราแข็งแต่ว่าเหมือนยิงสูงอะ กูว่าติดภูเขาแน่เลยนะนั่นไงติดไปก่อน อุ้ยโดนหัวเรือนิดนึงสวย เจาะเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ไม่ควรจะโดนด้วยซ้ำอะ เปิด repair party เรือนเพราะว่าจะได้มีเลือดไปสู้ไปแทง โอ้เรือพิฆาตก็ไม่กล้าเข้าโอ้เรือพิฆาตเหลือเลือดน้อยเหมือนกันไม่เป็นไรกูเข้าพอกูจะเข้าไปสู้เรือนิวยอร์กตัวตัวแม่งเลย เมื่อกี้ผมเพิ่งตัวตัวกับเรือเอ้าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เลงหรอฮะหนีก็สวยดิ อู้หัวเรือ ตัวนี้โคเชตวะกูยิงยิงดักมากเกินไป นิวยอร์กไม่ได้ไม่ได้เลงเรานะ เขากำลังหันมาไม่นะ ไม่นะอย่าหันมาทางนี้สิกูกลัวไม่ไม่อย่าหันมาทางนี้สิ no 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 gay no no don't หัน don't หันอย่าหันมาทางนี้ไม่ไม่ไม่ เตรียม มันมันยิงมาแล้วโอ้มันยิงอะไรของมันวะ เออกูยิงอะไรของกูกูยิงไม่โดนเหมือนกันนั่นแหละโอ้ให้ตายสิ repair party หมดแล้วฮะผมว่าต้อง ชนแม่งนะฮะกลัวอะไรเงี้ย ชนมันนะแบบเรือเรือเราเหลือน้อยกว่าเราชนเลยฮะ แล้วนี่มันลำสุดท้ายละชนเลยกลัวอะไรชนเลยกลัวอะไร ชนไปดิกูจะชนน่ะกูไม่ห่วงอะเพราะว่าจะจะเรือแตกไม่แตกค่าค่าของชีพค่าซ่อมก็เท่ากัน ปืนแตกแล้วไงเป็นไงอะ หันข้างเขาเหรอมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอหันข้างเข้าเหรอเดี๋ยวกูชนแม่งเลย เลี้ยวขวาเต็มกำลังชนมัน ชนมันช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 นตูมสวย เฮีย ไม่ยิงดีๆไม่ได้นะต้องมาชน เรือนิวยอร์กผมบอกเชี่ยอะไรของมึง นี่ฮะ damage เก้าหมื่นเยอะมาก ไอ้ไอ้สี่หมื่นเกิดจากการยิงอีกห้าหมื่นเกิดจากการชน ขนาดชิบหายเลย โอเค ก็คงต้องจบคลิปเท่านี้นะ แมตช์วันนี้ก็สนุกมากนะฮะ ก็ผมมาเล่นแค่แค่เครียดจากโปรเจกต์นะ ถ้าเกิด คลิปต่อไปถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำคลิกทีมก็ไปกดไลค์คลิกทีนะ ผมจะได้รู้ว่าควรจะทำคลิปอะไร ถ้าเกิดจะดูอีกก็เนี่ยดูคนกระกายผมเล่นอีกเล่นเกมนี้อีกเนี่ยก็กดไลค์คลิปนี้นะ ผมจะได้รู้ว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะ ก็สำหรับนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ฮะ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ